พบกับช่องเราอีกแล้ว ก็มีคนถามเรามาเยอะมากว่า ขออนุญาตถามนะคะ
สอง
จะให้เขาเติมให้หรือว่า
ว่ามันสองสองสอง
เขาเติมให้เองแล้วก็บอกว่า เติมให้เองนะคะเขาอันนี้บอกว่าอันนี้ถามเฉยๆนะคะทุกคน
ไอซีเป็นบ่เนี่ย ไอซีเป็นบ่
อันนี้ ซึ่งเพชรที่นำมานะคะทุกคนก็ไม่ เอามาทำอะไรก็ เอามาถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน อย่าเข้าใจผิดนะจ๊ะ ว่าเราขอเนาะ
ซีนี่บ่เนี่ย
อันนี้เราก็ไม่ได้ขอนะคะทุกคน อันนี้ก็คือให้เองเลยนะ
ที่ใส่นอบ่ได้มาขีด
สำหรับใครนะคะที่ถามมา ก็ต้องมีคนถามแหละเนาะ ว่าทำไมไม่ทำคลิปตอบคำถามมาตอบคอมเมนต์นะ ทำคลิปตอบคอมเมนต์อีกได้ไหมชอบดู
อืม
แบบ
อืม
ก็อยากจะบอกว่าได้นะคะได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะแค่คลิปตอบ คำถามนะคะแต่บางคนเขาน่าจะไม่ชอบมั้ง และคลิปนั้นเราไม่ได้ปิดการคอมเมนต์นะทุกคน ก็คือว่ามันเป็นให้อยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ไปกดอะไรปิดการคอมเมนต์นะเราไม่ค่อยกด อะไรเลยอย่าปิดการคอมเมนต์ นะคะทุกคน อันนี้ก็คือไม่ค่อยปิดเลยนะ ใช่นะ ไม่ต้องถามกันมานะคะทุกคน ว่า
อ๋อ
เราก็จะทำคลิปแต่ทุกคนต้องบอกเรานะว่าคลิปนั้นน่ะทุกคนชอบหรือไม่ชอบคลิปตอบคำถามของเรา นะคะ นี่มันก็ ตรงนี้นะคะทุกคน เขาก็ได้เล่นนานแล้วนะ ช่วงนี้ก็มีคนทำคลิปอยู่เด้อ แล้วทำไมอันนี้เราอยากได้ชุดนี้อ่ะ
คันเราบอกข่อยลืม
เลื่อนขั้นเราก็เติมแล้วนะทุกคน
นะ ยายแบงก็บอกเอ้ยคือกัน
อันนี้นะคะ
ยายบ่ซื้อหยังล่ะ เขาบอกว่า
เราก็จะ
สองคนนี่แหละ
ที่เราซื้อมา
เอออายุ
ว่า
เรา80 90ว่าซั่นแล้วว่าเอ้ยบ่มักเอ้ยบ่เล่นเลข
เท่าไหร่นี่แหละ เหยียบไปเลยแล้วบอก
ข่อยเอา
จะเดือนหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
แกสอนอยู่
สำหรับใครที่ถามว่านะ
อืม
ไม่ได้ตึงนะ
บอกเอ้ยเพิ่นว่า 80 90 เพิ่นบอก
พี่ก็ไม่ตึงนะ ทุกคนเราไม่ได้ตึงเหมือนคนอื่นเขานะ อยากจะบอกทุกคนจริงๆนะคะ
ฮอดบ่ฮอดซ่าฮอดบ่อยากเล่นซื่อๆอยู่
ส่วนทุกคนก็ดูได้จากเสื้อผ้าหรือเพชรของเรานะ ยังเป็นชุดสายฟรีอยู่เลย
เอาบาดอีกเทื่อนึง
นะคะทุกคนสายฟรีอยู่เลยนะ
ก็ไปหาถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ
นะคะทุกคน สำหรับใครที่บอกว่าเรา เติม เรานะคะก็ไม่ได้เติมกับเขาเลยนะ ถ้าให้เติมให้ อยากได้ท่าแต่เพชรไม่พอก็ไม่เป็นไร
ว่าเหยียบดีๆเนี่ยเถอะฟิล์มอย่ามองตามมันโทรศัพท์
มันไม่เป็นไรหรอกทุกคน นะคะทุกคนมันไม่เป็นไรหรอก ก็แค่ อะไรต่างๆ เนี่ยอยากได้ท่านี้เฉยๆ นะคะอยากได้ท่านี้ ถ้ามันถูกดีก็เลยอยากได้ ท่านี้เหรอมีแล้ว
ว่าเฮ็ดหยังเนาะ
ซื้อไม่ได้เพชรไม่พอ ท่านี้ถูกอยู่นะ ซื้อมาได้จ้า
เหยียบตั้งใจเหยียบเนี่ยเหยียบไปปลายตีน
มันซื้อไปไม่ได้นะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ด้วยนะ สำหรับใครที่ว่าเราไก่นะคะทุกคน
เอามาเหยียบอีกรอบนึงก็เศร้าบาดนี่
ไม่ได้ไก่ขนาดนั้นนะ
กลับไปหาอาบน้ำมันสิค่ำก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากดูคลิปนี้ด้วยนะขอบคุณค่ะ
อีกรอบนึง